ลพบุรี องคมนตรีตรวจเยี่ยมเครือข่ายโรงเรียนกองทุนการศึกษา โรงเรียนโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี วันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรีและคณะเดินทางถึงโรงเรียนโคกสำโรง นายสุภกิน แวงชิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง นายณรงค์ชัยจำรัด นายอำเภอโคกสำโรง พันตำรวจเอกวรยุทธ์พงตัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง นางกิติพรแตงชุ่ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสำโรง ว่าที่ร้อยตรีธนโชติ รายรา ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกสำโรง นายสำรวยงามขำ กำนันตำบลโคกสำโรง ผู้บัญชาการหน่วยซ่อมบำรุง กลุ่มคณะช่างโคกสำโรง คณะกรรมการโรงเรียนโคกสำโรง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ เก้าทับสี่ ตำบลโคกสำโรง ผู้จัดการธนาคารออมสินสาขาโคกสำโรง ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาโคกสำโรง ข้าราชการรอให้การต้อนรับ นั่งประจำที่นั่งบริเวณสวนเกษตรโรงเรียนโคกสำโรง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่งกล่าวต้อนรับองคมนตรี ว่าที่ร้อยตรีธนโชติรายรา ผู้อำนวยการโรงเรียนโคกสำโรงได้กล่าวรายงานการดำเนินงาน ผลการดำเนินงานจากที่ท่านได้เมตตาลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนโคกสำโรงในครั้งแรก เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อพิจารณาความพร้อมของโรงเรียน บุคลากรและชุมชนในการขอเข้าร่วมโครงการโรงเรียนเครือข่ายกองทุนการศึกษา และได้รับประกาศให้โรงเรียนโคกสำโรง เป็นโรงเรียนในโครงการ โรงเรียนเครือข่ายกองทุนการศึกษาด้านคุณธรรมจริยธรรม ตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนั้น โรงเรียนได้น้อมนำแนวทางพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล มาสู่การปฏิบัติของโรงเรียน และขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามพระบรมราโชบายด้านที่ สาม ด้านมีอาชีพมีงานทำดังนี้ ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนโคกสำโรงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนโคกสำโรง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่ เก้า บ้านโคกสำโรง ตำบลโคกสำโรง อำเภอสำโรง จังหวัดลพบุรี รหัสไปรษณีย์ หนึ่งห้าหนึ่งสองศูนย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ลพบุรีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน สิบห้า ห้องเรียน มีเนื้อที่ สามสิบ ไร่ สอง งาน เป็นที่ดินราชพัสดุ เลขที่ ลบ สี่สองหนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีธนโชติ ไดรา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบ คน ครูจ้างชั่วคราวสามคน
คณะฝ่ายเทศบาล
ลูกจ้างชั่วคราว
ตำบล
สองคน
โคกสำโรง
นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู
นำโดย นายอกนิ
สามคน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบแปด คน จำนวนนักเรียนในโรงเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ร้อยยี่สิบห้า คน เป็นนักเรียนในเขตพื้นที่บริการหมู่ที่ สี่ และหมู่ที่ เก้า ตำบลโคกสำโรง จำนวน เก้าสิบสอง คน และนักเรียนนอกเขตบริการในอำเภอโคกสำโรง มีจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน การดำเนินการปรับปรุงสวนเกษตรของโรงเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่ง ด้านสภาพแวดล้อม โรงเรียนได้ดำเนินการปรับสภาพแวดล้อมด้านหลังอาคารเรียน และบ้านพักครูจากเดิม โดยได้รับงบประมาณจากธนาคารออมสิน ตามโครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง จำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาปรับพื้นที่ป่าวัชพืช ขุดบ่อน้ำเพื่อเป็นสถานที่รองรับน้ำจากธรรมชาติ น้ำจากการใช้แล้วของโรงเรียน อีกทั้งยังได้ใช้เป็นที่รองรับน้ำจากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอโคกสำโรง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนไม่ได้รับความเสียหายต่ออาคารเรียน และวัสดุการศึกษาของโรงเรียน การดำเนินงานของโรงเรียนตามแนวทางโรงเรียนเครือข่ายโครงการกองทุนการศึกษา
ค่ะลำดับต่อไป เป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ
สองด้านบุคลากรโรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากอสส
ครูผู้ฝึกสอนคุณครูชินีนาถ ดำรา
ในพื้นที่การประสานงานกับวิทยากร และผู้มีประสบการณ์ในการเกษตร เช่น เกษตรอำเภอ
คุณภาพผู้เรียนให้สูงขึ้น
นายรังสรรค์บุญมาแคนตำแหน่งครูกศน.
จากการที่มีผลผลิตที่สูงขึ้นแล้ว
สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสิงห์บุรี
ให้ผู้เรียนทุกคนได้
นางสาวกิติวรรณทองอร่าม อาจารย์คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในการให้คำแนะนำแนวทางการจัดการเกษตรในโรงเรียน ได้นำบุคลากรศึกษาแนวทางการจัดการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง จากศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง คุณสุพจน์โคมณีจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมได้เชิญมาเป็นวิทยากรให้ความรู้และฝึกการเลี้ยงไส้เดือน และการทำปุ๋ยหมักจากใบไม้ให้กับนักเรียนณโรงเรียนโคกสำโรง พร้อมทั้งการดำเนินการจัดทำธนาคารน้ำใต้ดินให้กับคณะครูและนักเรียน สาม ด้านการมีส่วนร่วมและสนับสนุนโรงเรียนโคกสำโรงได้รับความอนุเคราะห์และสนับสนุนด้านแรงงานและงบประมาณจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆ เพื่อการดำเนินงานสวนเกษตรของโรงเรียน ประกอบด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาในการสนับสนุนเครื่องจักรในการปรับพื้นที่หลังจากดำเนินการกำจัดวัชพืช ทำให้สามารถดำเนินการจัดทำสวนเกษตรของนักเรียนได้ คณะครูและผู้ปกครองได้นำงบประมาณ โครงการออมสิน หนึ่งร้อยแปด ปีอิ่มนี้เพื่อน้อง มาจัดทำแปลงเกษตรและปลูกผักในระยะแรก แต่ได้เกิดความเสียหายจากน้ำท่วมเมื่อปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้รับการสนับสนุนด้านกำลังพลจากกองพันซ่อมบำรุง เครื่องบินทหารบกลพบุรี คณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชน
คณะฝ่ายเทศบาล
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ปกครองและจิตอาสา
ตำบล โคกสำโรง
ในการปรับปรุงพื้นที่สวนเกษตรของโรงเรียน
นำโดย นายอรรถนิ
ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโคกสำโรง ในการตัดกิ่งไม้ในโรงเรียน เพื่อป้องกันภัยที่อาจเกิดจากแรงลมและไฟฟ้าลัดวงจร ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอโคกสำโรง โดยผู้จัดการธนาคารจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ในการสนับสนุนการเพาะเห็ด เพื่อโครงการอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง ตามโครงการอาหารกลางวันอย่างยั่งยืน จำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท ในการจัดทำปรับปรุงสวนเกษตร โรงเรือน และทดแทนในส่วนส่วนที่เสียหายจากน้ำท่วม ได้รับการคัดเลือกจากอำเภอโคกสำโรง เป็นพื้นที่เป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง
โครงการโรงเรียนเครือข่ายกองทุนการศึกษา
ด้วยโมดูลเศรษฐกิจใหม่ได้รับการสนับสนุนด้านวัสดุท่อน้ำจากบริษัทท่อน้ำไทย
สามารถจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ และในโอกาสที่ท่านได้เมตตาตรวจเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้
โดยการประสานงานจากศึกษาธิการจังหวัดลพบุรี
ช่วยเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้บริหาร
ด้านการดำเนินงานปรับปรุงสวนเกษตรตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนโคกสำโรง
ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง
เมื่อโรงเรียนได้ดำเนินการปรับพื้นที่สวนเกษตรแล้ว
โอกาสนี้ขอท่านเมตตาให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติงานแก่
ได้ร่วมกับคณะครูกรรมการสถานศึกษา
ผู้บริหารครูบุคลากรการศึกษา
และผู้ปกครองในการจัดทำแหล่งน้ำให้เพียงพอ และเกิดความปลอดภัย มีภูมิทัศน์ที่เหมาะสม จัดกิจกรรมในโอกาสสำคัญ เช่น การปล่อยปลาในวันเฉลิมพระชนมพรรษา และสร้างกระบวนการเรียนรู้แก่นักเรียน โดยร่วมกันพิจารณามอบหมายให้นักเรียนในแต่ละระดับ ขั้นดำเนินการ จัดทำสวนเกษตรตามความสนใจของนักเรียนประกอบด้วย ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม เรื่องการเพาะถั่วงอกคอนโด ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม เรื่องการปลูกผักสวนครัว ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องตะไคร้แปรรูป ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องการปลูกข้าว ชั้นประถมศึกษาปีที่หก เรื่องการเพาะเห็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เรื่องการทำดินบ่อใบไม้ทับถม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง เรื่องการเลี้ยงไส้เดือน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องการปลูกมะนาวและผักกางมุ้ง การปลูกผักไม้เลื้อยและใบเตย โดยน้อมนำพระโดยน้อมนำพระราโชบายในการสร้างคนไทยให้พร้อมด้วยคุณลักษณะสี่ประการ มาเป็นกรอบแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียน ได้แก่ หนึ่ง ทัศนคติที่ดีและถูกต้อง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง สาม มีอาชีพมีงานทำ และ สี่ เป็นพลเมืองที่ดี มีวินัย ห้า ด้านเป้าหมายและการพัฒนาโรงเรียนโคกสำโรง มีความมุ่งหวังจะพัฒนาสวนเกษตรให้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชน โดยนำเทคโนโลยีและการใช้พลังงานธรรมชาติมาเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน และครอบครัวของนักเรียน หรือเกิดกระบวนการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้แก่นักเรียน และครอบครัวได้ในอนาคต จึงขอท่านเมตตาให้ข้อแนะนำแก่บุคลากร และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาของข้าราชการครู
โครงการโรงเรียนเครือข่ายกองทุนการศึกษา
และบุคลากรในการนำไปปฏิบัติเพื่อประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง
สามารถจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างมีคุณค่า และในโอกาสที่ท่านได้เมตตาตรวจเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้
สถานศึกษาและสังคม จากนั้นได้เดินเยี่ยมชมสวนและทักทายผู้มาต้อนรับ
ช่วยเสริมสร้างความภูมิใจแก่ผู้บริหาร
เด็กนักเรียนถ่ายภาพหมู่พร้อมคณะเดินทางกลับเวลาสิบเจ็ดนาฬิกา
ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและผู้ปกครอง ในการนี้ขอท่านเมตตาให้ข้อแนะนำในการปฏิบัติงานแก่
สนองแท่นสูงเนินผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ ลพบุรีสี่เจ็ดรายงาน
ผู้บริหารครูบุคลากรทางการศึกษา